เอาละค่ะทุกท่านค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JuneJourneyChannel กับดิฉัน Angel and Devil Gamer คนเดิมนะคะ ก็จะไม่ขอตะเบงเสียงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าไม่สบาย แล้วเสียงก็แหบอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่ได้ยินเนี่ยแหละค่ะ ถ้าใครแบบจับเสียงได้ดีอะค่ะ จะรู้เลยว่าเสียงฉันอะแหบนะคะ แหบอะจริงๆ อันนี้ก็ลองแคสดูนะคะว่า โอเคไหม ถ้าเสียงมันโอเค พอไปได้ ก็จะเอาลง YouTube นะคะ เป็น part ที่ ยี่สิบสาม ไปเลย แต่ถ้าเสียงมันไม่ work อ่ะ ก็จะลงคลิปที่หลังนะคะ เพราะว่า มันป่วยก็จริงอะ แต่มันอยาก cast ว่ะ เสมหะเต็มคอเลยค่ะ ไม่ไหว แต่ก็อยาก cast เกมอะ คืออยาก cast เกมมากอะ ก็เลยแบบ อ่ะ เสียงแหบก็เสียงแหบ กูไม่แคร์ กูจะ cast กูอยาก cast นะคะ เสียงแหบๆก็ cast เอาดิ ก็อาจจะเสียงอาจจะในการพากย์เสียงตัวละครอื่นก็อาจจะไม่ดีไปด้วยนะคะ เพราะว่าฉันป่วยนะคะ ถ้าพากย์เสียงตัวละครไม่ดีเหมือนเดิมก็ขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เสียงแหบ ตอนนี้เป็นไข้ด้วยอะ แต่ก็อยาก cast ว่ะ มีเสมหะที่คอด้วยเนี่ย แหบเป็นเป็ดเลยเนี่ย ดูก่อนนะว่าเสียงโอเคเปล่า ถ้าเสียงโอเคก็ทำเป็น part ยี่สิบสามไปเลย ถ้าเสียงไม่โอเคก็ cast ที่หลังนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มกันต่อเลยนะ หลังจาก part ที่แล้วที่เราเห็นสิ่งผิดปกติ แล้วก็เจอรุ่นพี่แลนดี้ แล้วก็เดินมาออกมาจากหออะ แอบมาจากหออะ แล้วก็มาเจอรุ่นพี่แลนดี้กับอาซึสะนะคะ แล้วก็บอกว่าตอนแรกเราก็แบบอาซึสะเป็นคนร้ายเหรอแม่งทำซะกูระทึกเชียร์ไม่ใช่นะคะ เขามาตามรุ่นพี่แลนดี้ รู้สึกว่าทั้งรุ่นพี่แลนดี้กับอาซึสะน่าจะเป็น roommate กันมั้งคะ น่าจะเป็นเพื่อนร่วมห้องอะไม่งั้นคงไม่รู้ตัวหรอกว่ารุ่นพี่แลนดี้ออกมารุ่นพี่นะคะอาซึสะก็บอกว่า มันอันตรายสำหรับเรานะ เราเป็นผู้หญิงด้วย เขาจะไปส่งเราที่หอพักหญิงนะคะ รุ่นพี่แลนดี้ก็บอกว่า เออ ฉันก็จะไปด้วยนะ เออ ผู้ชายสองคน ขอบคุณนะคะ รุ่นพี่แลนดี้ แล้วพวกคุณสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอคะ ใช่ ใช่ แบบ โอ๊ย เสียงกู โอ๊ย นี่กินละลายเสมหะไปแล้วเนี่ยไม่ยังเป็นอย่างนี้อีกเหรอ นี่กูกินละลายเสมหะไปแล้วนะ อาจารย์ก็บอกใช่ พวกเราเป็นเพื่อนร่วมห้องกันด้วยล่ะ อ๋อฉันรู้แล้วล่ะค่ะ จะไม่เถียงแม่ กูหาเถียงตัวเองว่ะแม่ง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน ก่อนที่จะมาถึงอะคาเดมี่นี้ก็เหอะเอ๊ะรู้จักกันมาก่อนเหรอ เรารู้จัก กันมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วล่ะอ๋อ พวกเธอพวกคุณสองคนเนี่ยไปกันได้ดีมากเลยนะคะเนี่ย ฉันหวังว่าฉันจะไปได้ดีกับเธอด้วยนะเอ๊ะอ๋อไปกับเพื่อนกับเราได้นะคะ แน่นอน ฉัน คิดว่าอย่างนั้นนะคะรุ่นพี่แลนดี้ โอ้ใช่ ฉันรู้ว่า เธอรู้หรือเปล่าว่ามันมีน้ำพุลึกเข้าไปในป่าเนี้ย น้ำพุเหรอ อ่าฮะ มันสวยจริงๆนะ ยูนิคอร์นก็อยู่ที่นั่นด้วยยูนิคอร์น ดอมแบสนะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนนะที่เห็นบนรถไฟปะวะที่ฟังเห็นบนรถไฟปะวะ จริงเหรอคะ เสียงกู โอ้ย จริงเหรอคะมียูนิคอร์นในเกียโดเนรูนด้วยเหรอคะเนี่ย ใช่ มันเหมือนเด็กผู้หญิงที่ขาว และใสซื่อบริสุทธิ์เหมือนเธอที่สุดเหมือนเธอเลยล่ะเอ๊ะเดี๋ยวทำไมต้องเหมือนกู เด็กผู้หญิงที่ใสซื่อบริสุทธิ์เหมือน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 เธอเอิม ฮะใสซื่อบริสุทธิ์เนี่ยนะ เขาหมายความว่าฉันถูกหรือเปล่าเนี่ย ฉันแน่ใจว่าเธอก็จะหามันเจอด้วยล่ะ แลนดี้ อย่าพูดอย่างนั้นกับเด็กผู้หญิงที่คุณเพิ่งรู้จักสิ อะไรนะทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะด้วยนะ ทำไมอ่ะ ขอโทษนะ เขาไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ระวังคำพูดอ่ะ เออมันมันโอเคค่ะ ฉันประหลาดใจนะเนี่ย <laughs> ยังไงก็ตาม คุณกำลังพูดเกี่ยวกับนกพิราบเมื่อกี้นี้ใช่ไหมอาซึสะ อะไรนะ คุณไม่รู้เหรอฉันคิดว่าผมคิดว่าทุกๆคนรู้แล้วนะเนี่ย ใครสักคนกำลังฆ่านกพิราบ แล้วก็ทิ้งนกที่ตายไว้หลังตึกของคาเดมี่อ่ะ ทุกคนคิดว่า มันถูกใช้เพื่อสังเวยเป็นเครื่องสังเวยให้แก่เวทมืดอ่ะ ทุกคนคิดว่า เพอร์เฟกคนเพอร์เฟกเป็นคนทำ คุณไม่ได้ยินเกี่ยวกับสิ่งนี้เลยเหรอ ไม่อ่ะเออ ดังนั้น เพอร์เฟกกำลัง ทำกำลังสร้างเวทมืดงั้นเหรอ นั่นแปลกแฮะ คลาส โอ้ขอโทษจูนฉันคิดว่านี่คงไม่ ดีสำหรับเธอที่จะได้ยินนะนะ ฉันฉันสบายดี ฉันแน่ใจว่าคลาสจะไม่ทำแน่ ทั้งหมดเป็นการเข้าใจผิดเท่านั้นแหละ คลาสเธอพูดว่าคลาสเหรอ นะคะรุ่นพี่แลนดี้แบบคลาสเธอพูดว่าคลาสเหรอ เออใช่ คลาสคลาสโกสเตน ก็คู่ก็เพื่อนทำงานร่วมกับมึงอะแหละแลนดี้เอ้ย ก็เพื่อนทำงานร่วมเพอร์เฟกร่วมกันเนี่ยแหละค่ะแหม เขานั่นแหละ โอ้ถ้าอย่างนั้นคลาสก็คือคนเพอร์เฟกที่ผู้คนคิดว่ากำลังทำเวทมืดงั้น ฮะนี่เขาไม่รู้ว่าคลาสคือเพอร์เฟกงั้นเหรอ รุ่นพี่แลนดี้ทำงานเพอร์เฟกร่วมกับคลาสค่ะแต่ไม่รู้ว่าคลาสเป็นคนที่เพอร์เฟกเว้ยกูละหาเงือกอีกเลยแม่ง มึงเป็นเพอร์การทำงานกับภาษาอะไรวะเนี่ยไม่ไม่รู้เรื่องกันเนี่ย เขาไม่รู้ว่าคลาสเป็นคนที่เพอร์เฟกนั่นหรอ เพื่อนร่วมงานอะ มันฟังดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าคลาสคือใครด้วยนะ เออคุณไม่รู้จักคลาสหรอคะ นิดหน่อยอ่ะอ้าวนิดหน่อยด้วย โอ้จริงเหรอคะเนี่ย ใช่ แล้วฉันก็พอรู้พอแล้วฉันก็รู้พอที่จะรู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช้เวทมืดแน่ๆเลยอ่ะ มันไม่ใช่เขาหรอกเดี๋ยว มันไม่ใช่เขาหรอก พี่แลนนี่ มันจะโอเค เขาสำคัญกับเขาสำคัญกับเธอนี่ถูกไหม เออฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีอะค่ะ <laughs> ไม่ต้องบอกหรอกมองหน้าเธอก็รู้แล้ว <laughs> อย่ากังวลไปเลยเชื่อในตัวเขาแล้วมันก็จะออกมาดีเอง ใช่ ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ บางทีเขาอาจจะถูกฉันแค่ต้องรอ และทั้งหมดก็จะ ออกมาดี เธอโอเคหรือเปล่าจูนแล้วดูอาซึสะทำหน้า น่ารักอีกแล้วเออฮะ เธอดูซีดๆนะเนี่ยเธอรู้สึกป่วยหรือหรือไม่สบายเลยหรือเปล่าเนี่ย มาไม่อะฉันสบายดีขอบคุณค่ะ มันก็ดี ฉันแค่แนะ ก็ดี ทำให้แน่ใจว่าเธอจะพักผ่อนพอด้วยนะ ฉันจะทำฉันจะดูแลตัวเองค่ะ อาซึสะฉันรู้ว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ แต่ว่าไอ้รอยยิ้มแปลกๆของเขาเมื่อกี้เนี่ยมันทำให้ฉันกังวลจริงนะ จาก part ที่แล้วอะค่ะ ที่เดินเข้ามาเสร็จแล้วยิ้มแปลกๆอะเขาบอกว่ารอยยิ้มแปลกๆจากเมื่อกี้มันทำให้ฉันกังวลจริงนะ บางทีฉันอาจจะแค่คิดไปเองละมั้ง แคลเลอร์แล้ว ฮะ นายมาทำอะไรที่เนี่ยลูก้า ยูกิยะไปไหนอะ นายเพิ่งสังเกตเหรอ ฉันเขาหายไป ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายแล้วดังนั้นฉันก็เลยมาแทนที่เขาอะดิ โอ้ ฉันจำว่าพูดครั้ง พูด พูดถึงนายครั้งสุดท้ายได้แปลกๆมากเลยนี่นะ เอาเถอะนะ อย่าทำตัวอย่างนั้นดิ ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้วนะ ขอขอโทษอ๋อเดี๋ยว ไม่ นี่เป็นงานของนายตอนเนี้ย นี่เป็นงานของนายนะตอนเนี้ย บ้าเอ้ย ฉันไม่ควรที่จะพูดสิ่งนั้นเลย โอเค ขอโทษด้วยนะคะ แม่งเสมหะเต็มคอเลย โอ้ย มา ต่อเลย หัวข้อต่อไป การเชิญชวนจากอาซึสะ เอ๊ะ การเชิญชวนจากอาซึสะเหรอ ทำไมมาฟังดูแปลกๆวะ อาซึสะฟูเซะ พี่ชายของฉันพูดว่าให้อยู่ห่างจากผู้ชายคนนั้น เอาละค่ะ ก็กลับมากับ รุ่นพี่คาสโกสเตน main story วันที่ สิบเอ็ดถึงหนึ่ง สิบเอ็ดถึงหนึ่งด้วย ทำไมวะ ทำไมต้องถึงหนึ่งวะ มีแยกเป็น part ๆแยกไปอีกเหรอ โอ้โห มันละค่ะทีนี้ มันเลยนะคะ การเชิญชวนจากอาซึสะ มันเลย มันจะอีกกี่คลิปวะเนี่ย ของรุ่นพี่คลาสเนี่ย แล้วก็ไม่รู้นะคะ ก็ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลย เธอโอเคหรือเปล่าจูน ฮะ เธอดูซีดนะเนี่ย เธอรู้สึกไม่สบายหรืออะไรหรือเปล่า ตอนเนี้ยกูไม่ อย่าถามนางเอกเลยตอนเนี้ยกูไม่สบายเนี่ยอาซึสะ กูไม่สบายเนี่ย เสียงดิ ดูเสียง ไม่ฉันสบายดีขอบคุณ ตัวละครไม่สบายดี แต่ไอ้คน cast อะไม่ไม่สบาย คน cast อะไม่สบายตอนเนี้ย นะคะ ก็เป็นนึกย้อนถึงอดีตไปนะ จะไม่ใช้เสียงเยอะนะคะ จะไม่ใช้เสียงเยอะนะ ไม่ไหววะ นะ แล้วก็นึกถึงรอยยิ้มก่อนที่จะเข้ามาหาเรานะคะ ว่ามันแปลกๆ อาจจะแค่คิดไปเอง อืม เฮ้ยแล้วทำไมเราเป็นอย่างนี้วะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันถูกล้อมรอบด้วยความมืดและเงา ในทุกๆทางที่ฉันมองไป ที่นี่ที่ไหนอะ เสียงของฉันนั้นดังกึกก้องอยู่ใน อยู่ลึกเข้าไปในความมืดมิดอย่างลำพัง หืม กระจกเหรอ และจากนั้น มันก็มีกระจกเกิดขึ้นตรงหน้าฉัน มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ กระจกเหรอ ฉันส่องเข้าไปในกระจกอย่างลังเล และฉันก็เห็นภาพสะท้อนของฉัน ฮะ มีกระจกด้วยว่ะ อยู่ไม่โผล่มาจากไหนวะ มันฉันเหรอ เดี๋ยวนะ ปลายนิ้วมือของฉัน ยื่นออกไปแตะกระจก และทันใดนั้นมันก็ส่ง เหมือนว่าแบบมันก็แบบมีเป็นเกิดคลื่น อยู่บนกระจกเหมือนนะเหมือนเหมือนน้ำ อะไรเนี่ย ในไม่ช้าฉันก็ อะไรอะ จุ่มมือของฉันเข้าไปในกระจก ดังนั้นมือของฉันก็เริ่มที่จะจุ่มเข้าไปในกระจก เอ๊ะ มันมันไม่ มันเริ่มที่จะดึงฉันเข้าไปข้างหน้า แล้วกลืนกินฉันเข้าไปในกระจก เหมือนลมดูดที่มีพลังอย่างมาก แสงสีขาว ที่ส่องสว่างขึ้น อะไรอะ ทำให้ตาของฉันบอก บอด ไม่ใช่บอก บอด ทำให้ตาของฉันบอด เหมือนชาย ชุดคลุม เหมือนชายสีชายผ้า เวียมันเหมือนชายผ้าคลุมเจ้าสาวอะค่ะ ที่มันเป็นระยงระยางที่มาจากหัวเจ้าสาวที่เป็นสีขาวๆอะค่ะ สว่างๆอะ ฮะ ในไม่ช้าในขณะที่แสง จางหายไป ฉันก็เปิดตาของฉันขึ้น และฉันก็เห็นว่ามันเป็นบ้านของฉัน ฉันมาทำอะไรที่บ้านฉันเนี่ย จูน เอ๊ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อะไรวะ เดี๋ยวนะ เสียงทำให้ฉัน สะดุ้งโหยง และเตรียมตัวที่จะต่อสู้ แต่ฉันก็หันไปเห็นแล้วว่าคนคนนั้นเป็นใคร รุ่น พี่ครับ มีอะไรหรือเปล่า เอ๊ะทำไมรุ่นพี่ครับมาอยู่บ้านเราได้วะ อ๋อ กูว่านะมันเป็นภาพลวงตาแน่เลย เป็นภาพลวงตา ฉันว่าน่าจะเป็นภาพลวงตานะคะ ไม่น่าจะใช่ตัวจริงอะภาพลวงตามากกว่าฮะ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมทำไมเธอไม่เรียกฉันว่าที่รักอย่างที่เคยล่ะอ่ะเดี๋ยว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  ลิงเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ ที่รักทำไมเธอไม่เรียกที่รักฉันเหมือนอย่างเคย เดี๋ยว อะไรนะ ทำไมฉันต้องเรียกด้วยเราอะโท อย่างงี่เง่าเลยนะ อย่างงี่เง่าเลยนะเออ เออเราเราอาศัยอยู่ด้วยกันนะตอนเนี้ย นี่คือวิธีปกติที่เธอเรียกฉันนะ เอ๊ะวิธีปกติที่เธอเรียกฉัน เดี๋ยวนะ วิ เราเราเออคุณกับฉันเหรอคะ <laughs> ถึงแม้ว่า มันจะไม่ใช่สถานการณ์ที่กูจะมาฟินแต่กูก็แอบฟินยังไงก็ไม่รู้อะถึงแม้ว่ารู้นะเว้ยว่า รู้นะเว้ยว่าไม่ใช่สถานการณ์ ที่จะต้องมาฟิน แต่กูก็แม่งก็แอบฟินอยู่ดีวะ มาสิ เดี๋ยวก่อนนะ มาสิ ฉันอยากที่จะกอดเธอนะจูน กอดเธอแน่นๆนะจูน คา อ้าแขนของเขา แล้วก็เชิญฉันเข้ามาข้างใน เออวัดแต่แต่แต่ คุณต้องถูกจับอยู่ใน ต้องถูกจับอยู่ในห้องไต่สวนไม่ใช่หรอคะ โอ้ใช่ ฉันจำได้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นในวันนั้น มันทำให้ความทรงจำฉันกลับมานะเนี่ย เออความทรงจำอะไรเหรอคะ มันย้อนกลับไปตอนที่เธอกับฉันยังอยู่ในอะคาเดมี่ด้วยกันน่ะ ตอนที่เราอยู่ คุณหมายความว่ายังไงอะ หมายความว่ายังไงอะ เขาไม่ได้พูดอะไรที่เป็นเหตุผลเลยเนี่ย เรายังอยู่ที่อะคาเดมี่ไม่ใช่เหรอ เรามีใครจับผู้คนที่รับผิดชอบกับเวทมืดได้ไหมคะ แน่นอน พวกเขาทำได้ เธอควรที่จะรู้นะ เธอโอเคไหมเนี่ยจูน คาส วางมือของเขาอยู่บนหัวฉันอย่างอ่อนโยน ดังนั้นแล้วใครเป็นคนทำล่ะคะ มันเป็น ฮะ เสียงของเขานั้นเงียบจนฉันไม่ได้ยินอีกเลย เอ๊ะ กูว่าแล้ว มันเป็นภาพลวงตาจริงๆด้วย แล้วฉัน หันหูฉันเข้าไปใกล้ปากของเขาเพื่อที่ได้ยินได้ดีขึ้น แขนของเขาที่อยู่ข้างบนหัวฉัน ก็เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเย็นเฉียบ เอ๊ะ ฉันถอยถอยหลัง แล้วหนีจากเขา แต่เมื่อมองหันกลับไป เขาก็ไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว อย่าบอกนะว่า กูหลงเข้ามาในป่าต้องห้ามอ่ะ เฮ้ย หรือว่าแลนดี้กับอาซึสะนั่นก็เป็น ภาพมายา แล้วกูก็เดินขึ้นมาลึกกว่าเดิม แล้วก็ แลนดี้กับอาซึสะเป็นเป็นเป็นภาพมายาแน่เลยค่ะ รู้สึกว่าอาซึสะกับแลนดี้จะเป็นภาพมายานะคะ เสร็จแล้วเราก็หลงเดินตามเข้ามาอีก ก็คือตอนเนี้ยเราอยู่ในภาพเราอยู่ในป่าภาพมายานั่นแหละ จบ เออ เฮ้ย อีวอเดอโมมาอีกแล้ว วอเดอโม สวัสดีจ้า เงาสีดำยืนอยู่ที่ที่ที่เขาเคยยืนอยู่ ข้างในมีตาสีแดง สารลึก มืดมองมาที่ฉัน ฉันเห็นไอ้เงานี่มาก่อนแฮะ จูนเดี๋ยวคัส เดี๋ยวนะ งง อ๋อเสียงของคัส มัน มันปลอมเสียงของคัสได้เหรอวะ ไอ้แสบโคตรน่ากลัว ฉัน มัน หันหลาพุ่งเข้ามาหาฉัน พยายามที่จะกลืนกินฉันเข้าไปในความมืด อ้าวเราอ๋อว่าแล้วว่า อ๋อ สรุปก็คือแลนดิ้งอาซึสะ ที่เราเจอในป่าเป็นตัวจริงค่ะ แล้วก็พาเรามาส่งที่หอพัก เสร็จแล้วเราก็เผลอหลับตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจ้อง ฉันถูก ฉัน ดังนั้นฉันก็ ได้ยินเสียงกรีดร้องของฉัน แล้วตาของฉันก็เปิด เปิดดิ ฉันพิงกลับไป ฉันพิง ฉันพิงกลับไปที่หัวเตียง แล้วก็จับหัวของฉัน ที่ถูก ทำให้ปวดด้วยความเจ็บปวด มันไม่แค่ฝันร้ายใช่ไหม ทำไมฉันต้องฝันอย่างนี้ นึกตั้งแต่ฉันไป ไปที่นั่นมาแล้วเนี่ย อ๋อ ตั้งแต่ไปที่ป่านั้นมาก็ฝันอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ ฉันรู้สึกแย่มากๆเลยอ่ะ ฉันตื่นดีกว่า ถ้าไม่แล้วก็ฉันจะสายแน่ๆ ออกจากหอไปที่สวน ฉันรู้สึก ทุรน ฉันรู้สึกทุรนทุรายมากๆเลยฮะ แล้วก็ขอบคุณ ความฝันนั่นที่ฉันอยากจะเจอที่ฉันอยากจะที่ฉันได้เห็นคลาสอีกสักครั้งก็ยังดี ฉันแค่อยากรู้ว่าเขาโอเคหรือเปล่า ในขณะฉันนั่งลงในเก้าอี้ของฉัน ฉันสังเกตเห็นว่านักเรียน กำลังกระซิบเกี่ยวกับรุ่นพี่คลาส เหมือนที่พวกเขาได้ทำเมื่อวานนี้ เวลลินอรุณสวัสดิ์ ไงอีเลียสอรุณสวัสดิ์ อีเลียสมาถึงห้องเรียน แล้วก็ เข้ามาหาฉันที่โต๊ะ ระหว่างนั้น อือฮึ อะไรอะ He appears chatter หมายถึงว่าการคุยเกี่ยวกับ อีเลียสก็เริ่ม เพิ่มพูนมากขึ้น อ้าวนินทาอีเลียสอีกอะไรของมันวะ อ๋อ อ๋อพ่อคลัสทำแล้วไม่ก็มากระทบถึงอีเลียสด้วยไอ้ห่าเดี๋ยวกูก็ตบกระเด็นเลยอีบอยเอนี่มึงมีปัญหากูไหมอีเลียสเป็นเพื่อนกูเดี๋ยวกูตัดแม่งเลยให้ดูนั่นสินั่นเป็นหนึ่งในครอบครัว ของผู้ใช้เวทมืดละ ฉันสงสัยว่าการรู้สึกว่าถูกเชื่อมโยงกับผู้คนอย่างนั้นมันเป็นยังไงอะนะมึงมาเป็นเองไหมไอ้สัตว์ นั่นน่ากลัวไม่ใช่หรอครอบครัวของพวกเขาอะ เป็นอีลิทด้วยนี่นา มันน่าเสียดายมากๆในสำหรับฐานะพ่อมดอะนะมึงไม่รู้เหี้ยอะไรมึงก็อย่าพูดอีเกอร์เอเดี๋ยวกูเดินเข้าไปตบอีกคนนึงไอ้กระถีบดีไหม อันนี้อยู่ว่าอีเลียสความจริงก็ มีส่วนรู้ร่วมคิดกับเวทมืดด้วยล่ะ พ่อมึงเหอะ มึงไม่รู้หาอะไรอย่าพูดดีกว่า ฉันไม่สามารถหยุดการสนทนาของพวกเขาได้ถึงแม้ว่าฉันอยากที่จะทำก็เหอะ ฉันทนพวกเขาอีกต่อไปไม่ได้แล้ว ขอโทษที่ทำให้เช้าของเธอเป็นอย่างนี้นะ บางทีฉันเธอไม่ควรมาใกล้ฉันสักพักนึงล่ะ พูดอย่างนั้นได้ยังไงกันเล่า พูดอย่างนั้นได้ยังไงกันเล่า ผู้คนผู้คนจะเริ่มพูด เกี่ยวกับเธอด้วยนะ ฉันไม่สนใจว่าใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับฉันทั้งนั้นแหละ ถ้าเธอมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็คลัสจะโกรธฉันแน่ๆ อีเลียส เวลลินเอานี่ไป อีเลียส อะไรเนี่ยยื่นจดหมาย มาให้ฉัน แบบส่งจดหมายมาให้ฉันเมื่อไม่มีใครมองอยู่อ๋อเดี๋ยวโดนเรากลัวโดนเรานินทาไปด้วยใช่ไหม นี่มันอะไรเนี่ย จดหมายจากพี่ชายของฉันถึงเธอไงล่ะ อะ คลัสเขียนจดหมายนี่เหรอ ฉันรับจดหมายมาในมือของฉัน อืม เอาละค่ะ ก็ขอจบ เอาละตอบถูกด้วยค่ะ ดีใจด้วย เย้นะคะ เอาละค่ะ ก็ขอจบ การ cast เชลวีเดทวิสัทเดสฮารุ่นพี่คัสโกเซน main story part ที่ยี่สิบสามนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ part ที่ยี่สิบสี่นะคะ เอาละค่ะ ไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์หรือ subscribe หรือว่าแชร์ให้ด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ อ่ะนะคะ เราก็มาเช็คจูเนอร์กันหน่อยนะคะ ทำเสียงรุ่นพี่คัสก่อน ฉันกังวลเกี่ยวกับเธอ การตัดสินของเธอ การแต่งของเธอนั้นเข้าใกล้อย่างรวดเร็วมาก มันต้อง ก็ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน การ การตัดสินในวันที่สามของเธอ ใกล้เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว แล้วมันก็ แล้วในเนี่ย แล้วมันก็ ผ่านไปเร็วมากๆ ฉันกลัวว่าเธอจะไม่สามารถ มีส มีสติ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจของเธอ เธอนั้นโชคไม่ดีมากๆ ที่ได้ ที่ ที่ต้องหยุด การฝึกของเธอ ระหว่างการ ระหว่างก่อนวันที่ ก่อน ก่อน ต้องกลางคัน ก่อนวันที่สิบสาม ตอนถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะไม่สามารถอยู่กับเธอได้แล้ว ฉันก็ ฉันก็หวังว่าเธอจะพยายามตัวเธอให้ดีที่สุด ฉันต้องเชื่อในตัวเธอนะ